สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูปากชมพูหลังลอกแล้วนะคะ ว่าติดดีสีสวยแค่ไหน ก่อนสักก็ไม่คล้ำมาก พอหลังสักก็ติดดีสีสวยตั้งแต่รอบแรกค่ะ ขนาดว่าพัดลงสีรอบแรกนี่แค่สองรอบเบาๆแค่นั้นนะคะ เพราะว่าลูกค้ารีบมากไม่มีเวลาให้เต็มที่ค่ะ พอได้เดือนกว่าลูกค้าก็กลับมาเติมสีรอบสองนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาจากต่างประเทศก็จะกลับต่างประเทศจึงมีเวลาน้อยค่ะ จึงต้องรีบเติมก่อนครบสองเดือนได้ค่ะ พัดขอขอบคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านมากนะคะ ที่อุตส่าห์ booking มาจากต่างประเทศ เพื่อมาแก้คิ้วพังล้างคิ้วปลิง หรือสักคิ้วใหม่กับช่างพัด แต่ด้วยที่เวลามีน้อยมาแค่เดือนสองเดือน การแก้คิ้วอาจจะยังไม่สวยปิ๊ง แต่ดูดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าท่านใดอยากสักคิ้วสวยไม่ต้องแก้ไขทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจาก ท้ายตลาดนิดๆซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ